การทำให้แฟนสนใจในตัวของคุณมากขึ้น จากคนมันหมดรักอะ แต่ทำให้กลับมาสนใจในตัวของคุณมากขึ้น เร่งสปีดขึ้นมาอีก จงสร้างความรู้สึกว่า เวลาของเรา หรือความสนใจของเรามีจำกัด ซึ่งจะทำให้แฟนรู้สึกว่าต้องรักษาเราไว้กันแต่สิ่งที่คุณทำแล้วเขารู้สึกว่าไม่ต้องรักษาคือหนึ่งคุณตอบแชทแบบเร็วๆ อีกฝ่ายส่งสวัสดีครับค่ะ บางทีมันยังส่งมาไม่ถึงเลยตอบกลับไปก่อนแล้วนอนยังยัง ทำไมอยู่เดิน ไม่ไม่รู้จะตอบเร็วไปไหนอะแต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเรารักเขามากไง ใส่ใจเพราะงั้นเนี่ยถ้าเขา ส่งแชทกลับมาเราจะไม่ปล่อยให้เขารอเด็ดขาดเพราะฉันรู้สึกว่าเวลาฉันส่งไปเนี่ยฉันก็อยากให้เขาตอบกลับมาแบบเร็วๆ ซึ่งทำให้คนมันรู้สึกว่าคุณ มีชีวิตอยู่เพื่อเขา สองครับตามจิก ฮัลโหลอยู่ที่ไหนทำอะไรไปกับใครไปที่ไหนไปยังไงไปกับรถอะไรไปกับผู้หญิงหรือไปกับผู้ชายตอบฉันมาเดี๋ยวนี้คือการตามจิกครับ สามครับคือการทักแบบซ้ำๆทำอะไรอยู่ปึ้งไปครับเออสิบนาทีแล้วเว้ยมันยังไม่ตอบว่ะ กินข้าวยังปึ้งไป เออ ชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะมันยังไม่ตอบเลย เธอส่งไปอีกอันหนึ่งครับตึ้งไป สามแล้ว ก็ดูยังไม่ตอบ ส่งไปอีกครับหายไปไหนเนี่ยตึ้งไปอีกครับยังไม่ตอบ ใจชักหวั่นๆทำไงดีอ๋อถ้างั้นก็ไม่ต้องส่งแล้วส่งแต่สติกเกอร์ไปตึ้งไปอีกครับคนเนี่ยครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่เห็นข้อความคุณ การที่คนคนหนึ่งไม่ตอบมันคือคำตอบที่ชัดเจนว่ามันไม่อยากคุย แต่ในขณะที่หลายๆคนก็หาเหตุผลเข้าข้างเออเขาคงไม่ว่างหรอกเนอะเขาคงจะติดงานติดภารกิจสงสัยมันคงขับรถอยู่ ถ้าระยะเวลาผ่านเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่ต้องคิดเข้าข้างตัวเองแล้วครับอันที่สี่ การเช็ค เช็คมือถือขอรหัส password อ่ะคุณคุยกับใครคนนั้นเป็นใครทำไมต้องกดหัวใจอ่ะรูปของฉันทำไมไม่กดคุณไม่กดของมันทำไม อ่ะ คนนั้นมันเป็นใครเนี่ยครับอ่ะทำไมยังเป็นเพื่อนอยู่กับคนนี้ทำไมไม่ลบออกไปไอ้ต่างๆพวกนี้ครับคือการตามเช็คมีสิ่งหนึ่งที่ ครูคมอยากจะบอกคุณก็คือว่า เวลาที่ คุณพยายามตามเช็คใคร คุณกำลังฝึกให้เขาโกหกมากขึ้น สาเหตุเป็นเพราะอะไรครับ เพราะทุกครั้งที่คุณเช็คเอ้ยคุณไปเจอเบาะแสอันนี้แล้วคุณก็มีปัญหากัน ในขณะที่คนมันอยู่ในความสัมพันธ์มันก็ไม่อยากมีปัญหาไม่อยากมาทะเลาะต่างๆพวกนี้พอคุณพยายามเช็คพยายามเช็คอีกฝ่ายมัน ความคิดมันจะเริ่มที่จะหาวิธีการตอบกลับวิธีการโกหกหรือบางครั้งรู้สึกอึดอัด ก็จะเริ่มเงียบ อันต่อมาครับคือการบังคับ ต้องทำแบบนั้นแบบนี้ต่างๆฉันบอกแล้วทำไมคุณไม่ฟังฉันเตือนแล้วคุณก็ไม่เชื่อเห็นไหมบอกแล้วทำไมไม่จดไม่จำ ไอ้ต่างๆพวกนี้ครับอันนี้คือสิ่งที่ไม่ควรทำครับ จำไว้ครับยิ่งคุณไล่ล่าเขาเขาจะยิ่งตีตัวออกห่าง และคุณจะยิ่งฟุ้งซ่านแก่ตัวเอง จนเสียความมั่นใจในตัวเองไปทีละวัน ยิ่งคุณไล่ล่าเขา เขาจะยิ่งวิ่งหนี คุณจำได้ไหมครับช่วงแรกที่เขาวิ่งไล่ตามคุณเป็นเพราะคุณไม่วิ่งไล่ล่าเขา เป็นเพราะคุณไม่ค่อยจะตอบเขา เป็นเพราะคุณเนี่ยไม่ค่อยว่างสำหรับเขาเป็นเพราะคุณมีงานมีการทำเป็นเพราะคุณยังไม่ได้คิดเป็นจริงเป็นจังกับเขาช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาหลงคุณมากที่สุดแต่ครับวันหนึ่งที่คุณอินกับเขามากๆรักเขามากๆปานจะกลืนกินปานจะสิงร่างกายของเขาครับ วันนั้นกลายเป็นวันที่คุณฟุ้งซ่านมากที่สุดวันนั้นกลายเป็นวันที่คุณไม่มั่นใจในตัวเองมากที่สุด วันนั้นกลายเป็นวันที่คุณไม่มีความสุขมากที่สุดเวลาที่คุณบังคับให้เขาเป็นอย่างที่คุณต้องการไม่ได้ สิ่งที่ควรทำมีห้าอย่าง หนึ่งครับ ควรตอบแชทให้ช้าลง ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ในกรณีของคนที่แฟนหมดรัก อย่ารีบตอบ อันต่อมาคือข้อสามครับอย่าไปเกาะติดชีวิตของเขา เช่นตามไลค์ตามดูสตอรี่มันลงกี่อันฉันก็ดูหมดอะนะครับมันโพสอะไรฉันก็ดูหมด มันเช็คอินที่ไหนฉันก็ดูหมด ตามครับ เวลาคุณเกาะติดชีวิตของเขามันทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของคุณเกิดมาเพื่อเขาและมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่มีทางไปไหนและมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นของตาย ยิ่งไปเกาะติดชีวิตของเขามากเท่าไหร่ตามดูตามสืบตามตามส่องมากเท่าไหร่ มันก็จะส่งผลให้คุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นในทุกๆวัน เพราะ ยิ่งคุณตามดูชีวิตของเขามากเท่าไหร่มันจะทำให้คุณเกิดความสงสัยมากขึ้นไปกับใครไปยังไงไปกับรถอะไรหรือว่ามันในนี้มันมีแฟนใหม่ของมันว่าอะไรต่างๆพวกนี้คุณจะพยายามนั่งสังเกตสังกาว่าแล้วที่นี่มันที่ไหนว่าอะไรต่างๆพวกนี้ครับ กลายเป็นว่าคุณไม่มีเวลามาโฟกัสตัวเองเพราะมัวแต่หาคำตอบ ในชีวิตของเขาครับ อันต่อมาอีกครับนะ คือเลิกไปตามเช็คชีวิตของเขา ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด บอกงี้ดีกว่า ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดคือทำชีวิตของตัวเองให้เขามาตามเช็คคุณ นี่คือความสัมพันธ์ที่คุณชนะ อย่าไปตามเช็คชีวิตของเขาแต่ให้สร้างชีวิตของเราให้เขานั่นแหละตามมาเช็ค ห้าครับ ให้คุณใช้เวลาทั้งหมดในการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ไม่ใช่การไปไล่ตาม ตามดูตามสืบตามส่องตามเช็คไม่มีประโยชน์ เพราะมันทำให้อีกฝ่ายคิดงี้ครับ เขาคิดว่า ชีวิตของคุณมันเกิดมาเพื่อเขา เขาจะไม่คิดว่าเออคุณเนี่ยนะมีเวลาขีดจำกัดมีความสนใจขีดจำกัดที่เขาจะต้องเฮ้ยมันสนใจฉันน้อยจังเลยมันมีเวลาให้ฉันน้อยจังเลยเพราะงั้นเนี่ยฉันจะต้องรีบใช้เวลากับเขา นะครับทำให้ทุกอย่างมีความสุขแต่ไม่ใช่เขามองกลับมาทีไรก็เห็นคุณทุกครั้งอ่ะ ยิ่งไล่ล่าเขาจะยิ่งตีตัวออกห่าง การศึกษาพบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนจะรู้สึกดึงดูด กับคนที่มีชีวิตที่น่าสนใจ และไม่ว่างตลอดเวลาเพื่อเขา คนที่แฟนหมดรักวันนี้ถ้าสมมุติเขาทักกลับมานะคุณจะรีบว่างสำหรับเขาเพราะคุณกลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันเพราะคุณกลัวว่าเดี๋ยวจะต้องเลิกกันขาด เวลาเขาขอยืมเงินคุณก็จะให้ทันทีเพราะคุณกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะโกรธ กลัวว่าเขาจะไม่รัก แต่มันคือความผิดพลาด อย่างยิ่ง เพราะงั้นเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนจะรู้สึกดึงดูดกับเราก็ต่อเมื่อชีวิตของเรามีความน่าสนใจและไม่ว่างเพื่อเขาตลอดเวลา คำถามคือวันนี้คุณว่างเพื่อเขาตลอดเวลาอยู่ใช่หรือไม่คุณรอแชทของเขาอยู่ใช่หรือไม่คุณรอเขาชวนไปเที่ยวอยู่ใช่หรือไม่คุณรอเขามาหาใช่หรือไม่คุณรอเขาปลดบล็อกใช่หรือไม่ คุณรอเขาทักมาใช่หรือไม่คุณรอเขาโทรมาใช่หรือไม่ถ้าคุณใช้เวลาในการรอเขา มันไม่มา มันไม่ไล่ล่ามันไม่ไล่ตามเพราะอะไรครับเพราะรู้สึกว่า จะมาเมื่อไหร่ก็ได้จะไปเมื่อไหร่ก็ได้เพราะงั้นเนี่ย มีคุณไว้เป็นตัวเลือกก็ยังได้ ค่อยทักค่อยโทรมาหาเวลาที่ไม่มีใครไง